ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะก็เอาบรรยากาศนะคะ เที่ยงคืนนะคะของที่อิตาลีนะคะ มาฝากนะคะ ตอนนี้นะคะแต่ละ อพาร์ตเมนต์นะคะ ดูให้ทุกทุกทุกคนดูที่เห็นแสงไฟนะคะ ก็ตรงนี้ก็คือก็จะเป็นไฟที่เขาเป็นพลุนะคะ ที่เขา Happy New Year นะคะ ฉลองนะคะ ดู อันนี้ก็ เก็บบรรยากาศ นะคะ มาฝากส่วนหนึ่งนะคะ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ก็ ที่นี่เขาก็จะบอกว่า buonanno หรือ Buon Capodanno นะคะ ก็ Happy New Year นั่นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างนะคะ ปีใหม่นี้ก็ให้ทุกคนนะคะ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ ก็ วันนี้ก็เอาบรรยากาศ นะคะ การเฉลิมฉลองนะคะ วันปีใหม่ของที่อิตาลีนะคะ มาฝากนะคะ ก็ดูนะคะ เมื่อกี้เขาจุด พลุ อ่า ก็เริ่มหมดไปแล้วนะคะ ทุกคน โอเค ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ดูการ เฉลิมฉลองวันปีใหม่ของที่อิตาลีนะคะ คือทุกคนออกมาข้างนอกไม่ได้นะคะ ดูเขาฉลองกันที่ บนอพาร์ตเมนต์เลย ดูดูนะคะ ดูฝั่งโน้น ว้าวพลุนะคะ เสียงกระหึ่มดังก้องเลยค่ะ ดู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  อ๋อ เที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนพอดีเลย ที่อิตาลีก็ ดูดูด้านบน ด้านบนห้องนะคะด้านบนห้องเราก็มี อาคารของเราไม่มีนะคะ อ๋อ ที่นี่เขา คือที่อิตาลีจะช้ากว่าที่ไทยหกหกชั่วโมงนะคะ ของไทยจะ Happy New Year ไปแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะ buonanno นะคะ Buon Capodanno นะคะ สวัสดีปีใหม่อ่าทุกคน สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้ความสมความปรารถนาทุกประการ ดูด้านบน เขาก็พยายามที่จะจุด จุดไปแล้ว ว้าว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  <laughs> ดูนะคะ โห ดังกระหึ่มเลย โอ้ <laughs> สุดยอดมาก ดูดูข้าง แสงมาจากฝั่งโน้นนะคะ อ๋อ เหมือนทุกคนเก็บกด <laughs> อ๋อ ให้ดูตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ ถือว่าเป็นปีใหม่นะคะ ก็